สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่เวียร์โอ้โหได้เจอกันทุกวันเลย
ทุกวันเลยครับ
ค่ะแต่ว่าวันนี้เรามาเจอที่
มาเจอที่ Flow House
จะบอกว่ามันเราไม่คุ้นเลยจริงๆค่ะ
ใช่ไหม เป็นแบบ เคยเล่นไหม
Extreme ไม่เคยค่ะ
ครับก็เป็นเซิร์ฟที่อยู่ใจกลางเมือง ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบ แต่ว่าไม่มีเวลาออกไปแบบไปเล่นที่ทะเลไกลๆหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ยก็ มาเล่นที่นี่แล้ววันนี้เป็นงานเปิดตัว กล้อง GoPro ใช่ครับ เป็นตัว 3 ละตัว3 plus แล้วครับ เป็น3บวกแล้วก็คือเป็นตัวล่าสุด
ค่ะ ซึ่งเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
รู้แต่แบบเอ้ยมันเป็นกล้องเอาไว้ติดถ่ายยังไงคะถ่าย
มันเป็นกล้องที่เป็นFull HD นะครับ เป็นกล้องที่แบบความคมชัดเนี่ยละเอียดสูงสุด แต่ก็ เป็นภาพมุมกว้าง แล้วก็แบบคือตอนแรกเนี่ยกล้อง GoPro มันจะอยู่ ในกลุ่มของคนที่เล่นเซิร์ฟหรือว่าเล่นกีฬา extreme จักรยานหรือว่าอะไรเงี้ยฮะ
เขาไว้ติดกับหมวก
ใช่ครับ ติดกับหมวกติดกับตัว ติดกับมอเตอร์ไซค์ติดกับจักรยาน ติดกับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ตอนนี้มันก็พยายามขยายกว้างขึ้นบางคนเอาไปใช้ในหนัง บางคนเอาไปใช้ในละคร บางคนเอาไปใช้ในการทำรายการต่างๆ ก็จะได้ง่ายขึ้นเพราะว่า มันก็สามารถเก็บมุมอะไรอย่างเงี้ยได้เยอะ
ละเอียดนะ
รายละเอียดมันเยอะ
ค่ะอนาคตพี่เวียต้องใช้ไหมคะ
ต้องใช้ถึงต้องมาครับ
โอ้พี่เวียพูดตรงจริงเลย เอาไปถ่ายตัวเองจะถ่ายละครนะคะ
ก็ อย่างกองละครเองก็ใช้อยู่ ก็สำหรับวันนี้ก็มาดูครับว่าไอตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยมัน มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นยังไง แต่ที่ได้ฟังมาคือ มันสามารถลิงก์เข้ากับสมาร์ทโฟนหรือ iPhone ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะกด เข้าใจไหมคือกด play หรือกด stop หรือกดอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะแบบเมื่อก่อนเนี้ยคือเราต้องกดกับกล้อง
ซึ่งมันเล็กมากเนาะ
ตอนนี้คือเราใช้รีโมทได้ก็จะสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้น แล้วก็ลิงก์ใส่ตัว iPhone สมาร์ทโฟนแล้วก็เราสามารถดูภาพได้จาก มือถือของเรา
มือถือเรา
มันก็จะง่ายขึ้น
ค่ะนี่จะเป็นผู้จัด
พอดูเอาไว้ครับ
เนี่ยไปทำอะไรเนี่ยพี่เวีย
เพราะว่าจริงๆ ก็อาจจะเอาไปให้ในกองละครใช้ อาจจะเอาไปให้ที่ช่อง7เขาใช้
พี่ออสเนี่ยเหรอคะ
เพราะพี่ออสชอบใช้อยู่แล้ว
ค่ะก็เป็นการศึกษาการดูงานไป
ครับ
ค่ะละครช่วงนี้ถ่ายกี่วัน
ถ่ายคิวพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เรื่องเดียวคือล่ารักสุดขอบฟ้า
ค่ะไปก่อนเห็นบอกว่าปีหน้าจะมีอีกหนึ่งเรื่อง
ปีหน้าก็รออยู่ครับรออยู่
อติตานี่
อดีตานี้สรุปสุดท้ายก็ยังไม่สรุปก็คือผมยังไม่ได้เล่น
ค่ะ
ครับ
ก็เลยพับโครงการไปก่อน
อาจจะมีแต่ว่ากำลังดูตัวละครว่าจะเป็นใคร ครับ
รอดูก่อนหลายคนอยากเห็นพี่เวียกับพี่อ้ำค่ะเห็นแบบถ่ายปฏิทินพี่อ้ำไม่ถ่าย
อ๋อก็ นั่นแหละครับ ก็ถ้าเกิดว่าแบบปีหน้ามีโปรเจกต์ดีๆก็อาจจะได้เจอกัน
ได้เจอกัน
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลย
ก็ฝากธุรกิจแล้วกันเนาะ
ครับ ก็ นั่นแหละฮะธุรกิจเยอะไก่ทอดเดชาก็ กำลังพัฒนากำลังเพิ่งทำร้านใหม่นะครับก็ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็ เปิดกิจการไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็คูเฮาส์ ซึ่งเพิ่งที่จะ renovate เสร็จ
เปลี่ยนใหม่
ใช่เปลี่ยนเป็นคาเฟ่ restaurant เป็นคูเฮาส์คาเฟ่ก็ ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ ไปอุดหนุนได้เลยนะครับเปิด
เปิดกลางวันแล้ว
กลางวันตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 4 ทุ่มถ้าเป็นร้านกาแฟคาเฟ่เนี่ยจะเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าครับ
กิจการพี่เวียก็อึมมาก
โอเคครับก็ฝากด้วยครับ ครับ
ไม่อยู่ไหมเนี่ย